คนดวงตกดวงหักศอก เงินหมดชีวิตพัง เคยโชคดีมีเงิน ทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง ตอนนี้กลายเป็นชีวิตติดขัด เงินทองสะดุดไปหมด หาต้นเหตุไม่เจอ ทำอะไรก็ดวงไม่ขึ้น สะดุดติดขัดไปหมด คนดวงร้าวดวงแตกดวงตก มองในอีกทางหนึ่ง อาจมีประโยชน์กับเจ้าดวงชะตา เพราะจะทำให้รู้จักระวัง ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต มีการวางแผนการรับมือเหตุการณ์ต่างๆ อาจเกิดขึ้น สุดท้ายก็มีทางแก้ไข ที่ไม่ดีก็สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบา ในทางกลับกันคนที่ดีเลิศมีความมหาอุด การเงินดี ก็จะทำให้หนทางชีวิตพลิกผันได้เช่นกัน เพราะชีวิตคนเราหนีไม่พ้นวิบากกรรมกันทุกคน ท่านให้สวดภาวนาพระคาถาสามบทต่อไปนี้ บทที่ 1 คือคาถาครอบจักรวาล บทที่ 2 คือพระคาถาบูชาดวง และบทที่ 3 คือพระคาถาถอนเสมา ท่านให้สวดภาวนาวันละเจ็ดจบ สวดทุกวันจนกว่าจะรู้สึกว่าดีขึ้น พระคาถาครอบจักรวาล มีพุทธคุณปลุกเสกป้องกันภยันอันตรายทุกอย่าง และทำให้มีเสน่ห์เมตตามหานิยม 108 ประการดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า Namo buddhāya, na ma ba dha, na ma na a, no o no a, na a ka aṃ, u mi a mi, ma hi sutaṃ, su na buddhaṃ, a su na a, na ma ba dha, ca bha ka sa, no ko no a, e hi cittaṃ, manussānaṃ piyaṃ mama. Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuccatha sasi bhummo ca devānaṃ buddho lābhaṃ bhavissati dīvo sukro ca mahālābhaṃ soro rāhu ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti. Rakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā.
Sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. Samuhaneyya samuhagati samuhagatā baddhasemāyaṃ evaṃ ehi นะเคลื่อนโมถอน พุทธคอนทาถอน ยะหลุดลอยเลื่อน เคลื่อนด้วย Namo buddhāya yathā buddhamona. Buddhaṃ paccakkhāmi, dhammaṃ paccakkhāmi, saṅghaṃ paccakkhāmi, ekāseti pasiddhi me, ehi gaccha mumhi, pehi pehi nama bada, namo buddhāya.